ระบบดิ
เออ
เดี๋ยวเลย
ระบบแพงขนาดนี้อ่ะนั่นเห็นไหมล่ะโอ้โห
ระบบ
อันนี้มันก็จะเป็น
นี่อีก
โอ้
อันนี้มันก็จะเป็นจอหลังนะครับนี่
มันปิดเองผมว่าแล้ว
เราปิดประตูเลยดีกว่า
นะครับไม่เป็นจอหลังนะครับที่เรา
อ๋อ
ปิดประตูแล้วขับไปเลยเรา
โอ้โหมันปิดได้อ่ะ
ไม่กระจกไม่ใช่กระจกครับใคร
ไม่เห็นราวตากผ้าเลย
ใช่ครับจะพลาดเลย
เอ้า มาจากไหนอ่ะ
แล้วเราถ้าเราจะดูภายในก็กดตรงนี้ครับเลื่อนไปนี่
เห็นราวตากผ้าเลยนะครับ
อ๋อ
มันก็จะเปลี่ยนเป็นด้านใน
อ๋อ
นี่ครับถ้าเราจะเป็นด้านนอกก็ดูข้างหลังก็ดูตรงนี้กดปุ๊บมาขึ้น
โอ้
โอ้เห็นกางเกงในโอ้ไม่ใช่
นี่ครับไฟฟ้า
ฟั
ไม่ใช่ไม่ใช่
ง
โอเคนะครับทีนี้ก็ประมาณนี้นะ
ราคาเท่าไหร่นะ
ราคา 3,350,000ครับ
ครับ โอ้3 ล้าน
อ๋อ
3,350,000
350,000ครับ
อุ้ย
ครับ
ตอนนี้มีอยู่50,000
ฮะ
ตอนนี้มีอยู่50,000 ขาดอยู่ 3 ล้าน
หามาอีก 3 ล้าน
สุดยอดสุดยอด
ฟันก่อนฟันก่อน
นี่ครับบรรยากาศ
ฟันไปอีก
คือเราไปเหนือช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็นอนบนรถได้
โอเต็นอยากไอ้
อืม
นอนบนรถได้เลยเราไม่ต้อง
ต้นฮักอยากได้
เราเปิดดูดาวได้เลย
แล้วไฟเนี่ยมันปรับสีได้นะครับ
ได้เหรอต้นฮักระวังพี่เขาถลอกนะต้นฮัก
อ๋อ
มันจะเป็นไฟเจ็ดหรือไฟอะไรได้หมดเลย
อ่า
คือนอนดูดาวได้เลย
ใช่ครับมันจะเป็นไฟครับ
ยอดมาก
รถแบบเอาไปเที่ยวป่ะ
เพื่อไปเที่ยว
เที่ยวนอนได้
ใช่ครับ
บางทีเรา
รถครอบครัวหรือเปล่ารถครอบครัวใช่รถครอบครัว
ไปแคมป์ไปอะไรใช่ไปแคมป์เป็นพวกนี้แหละ
พัดชอบมากเลย
อืม
ว่าไง
ขอ
ยอดเลย
น้องโจชอบ
รางวัลที่หนึ่ง
ว่าไงครับ
มากเลย
ค่ะทุกคนขอรางวัลที่หนึ่ง
เราก็ได้แค่ล้างเนาะ
ถ้ารางวัลที่หนึ่งก็ได้แล้วเนี่ย
ป้าแตนบอกขอรางวัลที่หนึ่งนะคะ
เราได้แค่ล้างแหละ
โอเค
รางวัลที่หนึ่งก็ได้เลยแต่
อืม
ถ้ารางวัลที่หกเราก็จะไม่ได้เลยค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อป
ตัวท็อปเลย โอ้นะคะ
เขาดูยังไงว่าตัวท็อป
คุณหนึ่งขึ้นไปนั่งแล้วนะคะ
ดูกระจังหน้ากับดูภายในครับดูแม็ก
กระจังหน้า ภายใน
จำได้ไป
แม็กด้วย
ครับแม็กได้เป็นตัวธรรมดาแม็กไม่แบบนี้ครับ
นั่งสบายไหมคะ
วิธีขับไปได้ไหมอ่ะ
มันเป็น
ได้ไปไปจะขึ้นบ้างมาเร็ว
ไป
มาทัวร์มา
อ่ะ
จำกัดได้หนึ่งเบาะ
ป้า
อ่ะเดี๋ยวหยิบให้
นี่ไงจำกัดได้หนึ่งเบาะเต็มแล้วค่ะทุกคน
ไป้าย
ตั้งใจไปไม่หมดนะคะทุกคน
เป็นนะครับ
เอาไปประตู
ปิดประตู เดี๋ยวปิดประตู
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาจะปิดเองค่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวมันจะเข้าเองค่ะทุกคน
อ๋อ
เราจะมาดูว่านะคะ รถพี่หนิงนี่มันจะเข้าข้างหนึ่ง
นี่ปิดเบาๆนิ่มๆเลย
นี่ครับมันจะแตกต่างคือ กระจังหน้ามันจะเป็นตัวท็อปกระจังหน้ามันจะประมาณนี้นะครับ
นี่คะสวยมาก
ครับออกเด้อเขาจะเลื่อนเด้อเขาจะเลื่อนรถแล้ว
เดี๋ยวหันมากินมะพร้าวกับลุง โจโจโจ
กินกับข้าวกันฮะ
ทำอะไร
ดูให้หน่อย
ฮะ
ลุงนั่งรถหน่อย
ลุงเขาเรียก
เดี๋ยว
ลุงไม่ไปลุงจะผ่ามะพร้าวอ่ะปิดเลยปิดเลย
อยากให้ลุง
ปิดเลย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 ลุงไม่ไป
รถใหม่ไหมนี่รถใหม่ไหมนี่
ลุงไม่ไป อ่ะไป
มากินมะพร้าวอยู่
ลองชิมดู
ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องกิน แต่เชื่อว่าอร่อย
โอ้คนก็นั่งสุด
นิ่มมากเลยเนาะฟังเสียงรถ
แปลกเนาะ เขาไม่เอาน้ำตาลมาใส่แล้วมันหวานเนาะ
ธรรมศาสตร์เขา
มะพร้าวบ่
มันดูดจากรากไม้จากไม้ขึ้นข้างบน แล้วไปลงที่หมากลูกมันอ่ะ นี่แหละคือธรรมชาติ เอ็งก็กินนะโจ้
ไม่ยัง ไปฝืนธรรมชาติได้
แล้วของตาละหวานบ่
เอาดิ
ของเจ้าละหวานบ่ต้นอยู่นั่นน่ะต้นอยู่โรงสีน่ะ
บ่บ่หวาน
โอ้ยมัน
อยู่ตรงสีเป็นของข้าวนี่ข้าวไฟ
เออมันเข้าไป
อ๋อ
คล้ายๆมะพร้าวไฟมะพร้าวนี่เนี่ยมะพร้าวไฟตัวแดงๆนะอันนั้นก็หวานเลย
อันนี้ มันของแท้
อันมะพร้าวไฟนั้นผันมันผันอ๋อเปรี้ยวๆได้
หน่วยใหญ่เปลือกแดงๆอ่ะ
แม้นของค่อยได้อยู่ต้นหนึ่งน่ะแต่มันก็มีหวานห้ามมะพร้าวน้ำหอมได้
หวาน พี่ไม่กินเหรอ กินเปล่า
กินแล้วครับผม
กินแล้วครับผม
กินตอนใดอ่ะจะมากินตอนใด
เหลืออยู่แล้วเหลือแล้วมันน่ะ
เนี่ยซ่อนขวดแล้วแม่
เอาเลยตอน
ข้าให้เนี่ย
อันนี้คอย
อยากกินอยู่แต่มือยังไม่ว่างเลย
อันนี้คอยเมื่อ คอยเมื่อย่ายไว้เลยเนาะ
บริกินง่ายแล้ว
ผมขอนะครับลุงพล
บริกินง่ายแล้วผมบริปอบบริกินง่ายเลย
โอ้นะครับลุงพลปอกข้าวกินนะครับ
นี่ขอสองแผ่น
แม่แม่
ตายด้วยนะไปให้ปังปอน
แม่
ปันปังกรอันหนึ่ง
กินด้วย
ถามลุงพลกันนะ
โอเคแสดงบ่มาลงบ่มาหาเนาะ
มะพร้าวน้ำหอมบ่นะครับ
มะพร้าวน้ำหอม
ข้าวน้ำหอม
น้อย
เนื้อมันยังหอมหวาน
หอม หวานหวานครับ
แซ่บเนาะ
มันหวานมันครับ
อืม เนื้อมันยังหวานเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ตาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับ
มะพร้าวอ่ะ เรากินมะพร้าวทึกๆอ่ะ มันจะฆ่าพยาธิด้วย ยาในลำไส้
อ๋อมะพร้าวที่มันมันๆนั่นบอกค่ะ
ข้าวทึกๆแล้วข้าวอ่อน เลยอ่อนมันก็เป็นมะพร้าวทึกๆ
มากินมะพร้าวครับพี่น้องลุงพลพากิน
พอยัง
ยังเหลือ
พอยัง
อะไรยังคุณถาม งานมันนอก
คุณถามว่าน้ำมะพร้าวอ่ะ
ลงเดี๋ยวปลด ปลดเด้อ
ไปกล่องเลยเนาะพูดไหมครับเลย คนละคนหนึ่งเลย
ว้าวตัวนี้โอ้ไว้นานนะ
ครับ
กินมากๆอิ่มแล้ว
นี่คือบรรยากาศล่าสุดบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลเนาะ
เอาไป เฮ้ย พวกเราครับรถไหนมา
เป็นไง
ใส่ได้บ่เลย
ไปน้ำกันบ่มัน
อะไรครับ ไปครับผม
ไปไหน
น่าจะรถที่การชัย ไม่ก็กัปตันครับ
ไปแจ้งเลย กล้วยหรือเปล่า
บอก โอ้ กล้วยก็ไว้นานแล้วขาย
เขาถามไปให้นึกว่ากินเลย
เอาตามหลอกมาเอา
มันสิครับข้าวบุญ ผลไม้บุญนะไปกินไปให้งัวกินงัวอ้วน
ให้หมดกินแล้วลง ตอนนี้อ่อนลง
ประตูนะ แค่หนอกน้ำมันไม่เย็น
กินไหมพี่สมร
ไม่เอาค่ะ ลุงรถเต็มไหมคะ รถเต็มไหมคะ
เต็มค่ะ พี่หมอนขับรถพี่หมอนอย่างนี้แล้ว แล้วขับรถตัวเองแหละ รถตู้เนี่ย คนที่ไม่มีรถเท่านั้นถึงจะได้ขึ้น คนที่ไม่มีรถ กับเขาอ่ะก็ขึ้น คนอื่นมีรถก็เอารถตัวเองไป
อืม
เมื่อวานป้าสมรสุดยอด
อะไรอะ
แซงทีซ้ายทีขวาทีอยู่หน้านู่นยังไม่จะถึงสำนักทีอยู่หน้านู่นรถเจ้าอ่ะ โอ้โห
ไม่รู้นี่กัน ที่อะไรนะ
รถใครมีหลาดนะเอ้ยอามิล่าใคร
ไม่รู้ใคร
นิสสันอามิล่าใครชื่อขาวอ่ะ
คนติดตามพระอาจารย์ไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะคณะติดตามพระอาจารย์
อืม ผมก็ไม่กล้าไปข้างหน้าเอาไงเพราะว่าทีมเขาไง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ไอ้โจ้